ใครมองหาที่ดินเขาใหญ่หรือพูลวิลล่าอยู่นะครับ ที่ดินแปลงนี้คือสวยมาก สวยขนาดที่แบบว่าผมมองว่าแบบเหมือนซื้อที่แล้วแถมพูลวิลล่าให้อีกสามหลังเลยอ่ะคือเจ้าของอะครับทักมาว่าอยากให้ช่วยขายแปลงนี้ให้เราเห็นโฉนดปุ๊บเห็นตัวบ้านแล้วเนี่ย แปลงนี้คือขายได้แน่นอนนะครับ อยู่ที่โซนคลองม่วงเขาใหญ่เนี่ยแหละครับ คือถ้าเกิดมาจากเส้นเส้นหนองสลายตรงมาประมาณแค่ สิบห้า นาทีก็ถึงแปลงนี้นะครับ คือที่ดินแปลงนี้เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับเส้น สองสองสามห้า นะครับ ซึ่งเส้น สองสองสามห้า เนี่ยก็จะมีพวกคาเฟ่ มี My Ozone นะครับ มีสนามกอล์ฟด้วย มีสนามกอล์ฟ Rancho Charnvee ด้วยนะครับ ที่ดินแถวนี้เนี่ยราคาไม่ได้ถูกนะ คือที่ดินนะครับแถวเส้นคลองม่วงเนี่ยนะคลองม่วงเขาใหญ่เนี่ยที่เขาขายกันนะครับ ต่ำสุดก็ประมาณ สาม ล้านถึง ห้า ล้าน สวยๆหน่อยเป็นเนินๆแบบนี้ก็ประมาณ ห้า ล้าน หก ล้านได้ แต่ว่าที่ดินแปลงนี้นะที่ผมบอกว่าสวยเนี่ยมีพื้นที่ สิบสาม ไร่ ติดถนนสาธารณะเนี่ยเกือบ สามร้อย เมตรนะครับ แล้ว ตกเขาขายนะ เฉลี่ยแล้วตกประมาณ สอง ล้านต้นๆนะประมาณสองล้านสามเท่านั้นเอง แล้วก็มีพูลวิลล่าแบบเนี้ยอีก สาม หลัง ผมเลยบอกว่ามันคุ้มไง แล้วเป็นที่ดิน slope slope ขึ้นไปด้วยนะ การที่เป็นแบบที่ดิน slope slope ขึ้นไปเนี่ย ผมมองว่ายังไงอ่ะใครที่แบบกลัวเรื่องภัยพิบัติแผ่นดินไหวน้ำท่วมที่เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงนะครับ ที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า เมตรนะ แล้วพูลวิลล่าใหญ่มากนะครับ พูลวิลล่าหลังนี้เนี่ยมีด้วยกันถึงสี่ห้องนอนเลยนะ แล้วก็สามห้องน้ำครับ ตัวพูลวิลล่าเนี่ยนะครับ เจ้าของเขาขายตามสภาพเนาะ เจ้าของเขาอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็เป็นพูลวิลล่าที่ผมมองว่า ดูโดยรวมโครงสร้างยังดีอยู่นะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ อายุประมาณเกือบ สิบ ปีนะครับ ใครที่ซื้อมาเนี่ยอาจจะต้องเผื่องบ renovate หน่อย แต่ว่าผมว่า renovate หลักแสนนะครับ เพราะว่าโครงสร้างยังดีอยู่ ใครที่ซื้อมาแล้วก็อาจจะไปทำเป็นปล่อยเช่ารายวันก็ได้นะ Airbnb อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณ renovate ไปแล้วเนี่ย หลังเนี้ยเนี่ยคุณขายได้ประมาณ เจ็ด ล้านถึง แปด ล้านได้เลยนะครับ มาข้างในคือใหญ่มากนะครับ มีด้วยกันถึงสี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ แล้วห้องโถงกลางเนี่ยคือใหญ่กว้างขนาดนี้นะครับ คือใหญ่มาก พามาดูโซนห้องนี้เขาแบ่งเขาบอกว่าเขาแบ่ง section ได้ดีนะ ก็จะมีเฟอร์ให้บางส่วนนะครับ นี่ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งเป็นห้องนอน master นะครับ ซึ่งห้องนอน master เนี่ยก็จะมีโซนที่ติดกับตัวระเบียงซึ่งอยู่ด้านหน้า มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นสวนหินนะ แล้วก็มีเตียงให้นะครับ แล้วอยากให้ดูห้องน้ำเขา นี่ห้องน้ำก็ใหญ่มากนะครับ มีกระจกกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ อ่างล้างหน้า His and Her ให้ มีอ่างอาบน้ำแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ก็ขายตามสภาพแบบนี้ ผมว่า renovate ไม่ไม่ไม่เยอะมากหรอกจากที่ดูโครงสร้างแรงแล้วโครงสร้างยังดีอยู่เลยนะครับ แล้วก็นี่พาไปดูห้องนอน คือห้องนอนนี่เนี่ยคืออย่างที่บอกไปมันใหญ่แล้วก็เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert บ้านอีกหลังหนึ่งที่เขามีเฟอร์ให้ดูนะครับ ว่าบ้านที่มีเฟอร์แล้วหน้าตาประมาณแบบไหน นะครับนี่อ่ะดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับจะสังเกตดูว่านี่เป็นบ้านชั้นเดียวที่มีพื้นที่ใช้สอยคือเยอะมากนะครับเหมาะกับแบบคนที่เอาไว้เป็นบ้านผู้สูงอายุนะครับเอาไว้อยู่ยามเกษียณก็ได้ใครที่จะซื้อไว้แล้วแบบปล่อยเช่าสำหรับเป็นธุรกิจบ้านบ้านผู้สูงอายุตรงนี้ผมว่าเหมาะนะเพราะประตูส่วนใหญ่เป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้เกือบหมดเลยนะครับอ่ะมาดูข้างในห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยจะเห็นไหมเขาจะ built-in พวกตู้เสื้อผ้าไว้ในตัวห้องน้ำได้เลยนะครับแล้วห้องน้ำเขาก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้แล้วอยู่แล้วแบบนี้ครับ ผมพามาดูอีกสองห้องที่เหลือนะครับซึ่งสองห้องที่เหลือเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่ว่าเขามีหน้าห้องเนี่ยที่ติดกับตัวระเบียงหน้าบ้านได้เลยนะครับนี่สามารถเข้าด้านนี้ก็ได้เข้าด้านนี้ก็ได้นะครับห้องน้ำเนี่ยแชร์ร่วมกันนะครับก็คือห้องน้ำเข้าฝั่งด้านนี้ก็ได้ห้องแล้วก็อีกห้องนึงมาดูอีกห้องนึงนะครับห้องนี้เนี่ยผมว่าห้องนี้วิวสวยมากนะครับแล้วก็ขนาดกำลังพอดีไม่ใหญ่มากนะครับใส่เตียง king size ได้สบายนะครับแล้วก็มันจะได้วิวซึ่งหันไปทางระเบียงแล้วก็มีตัวสระน้ำอยู่ฝั่งด้านนี้ บ้านหลังนี้คือพื้นที่ใช้สอยที่อยู่ด้านนอกระเบียงเนี่ยก็คือเยอะนะเออเหมาะกับแบบเอาไว้ take view เอาไว้ทำบ้านพูลวิลล่าปล่อยเช่ารายวันก็ยังได้นะครับนี่แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นประตูแบบเปิดปิดแบบนี้ เออก็ดีนะเออแล้วก็มันก็จะแยกระหว่างโซนเปียกโซนแห้งให้มีกระจก tempered glass มี rain shower แบบนี้ให้ด้วยครับ แล้วฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าเขามีดาดฟ้าให้ด้วยซึ่งบันไดขึ้นดาดฟ้าเนี่ยมันจะไม่ชันมากนะครับคนที่มีอายุหน่อยสามารถเดินขึ้นได้สบายก้าวไม่ได้สูงครับ คือด้านบนดาดฟ้าของบ้านหลังนี้นะครับจะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยคุณอาจจะมาปูกระเบื้องแล้วก็ทำเป็นลานกิจกรรมเอาไว้ปาร์ตี้ด้านนี้ก็ได้นะเพราะวิวดีมากเลยดิ เห็นวิวเขาแบบนี้เลยทำเลดีมาก ผมมองเลยว่า คือเฉพาะที่ดินน่ะก็คุ้มแล้วนะแล้วอันนี้มีที่ดินแล้วก็แถมบ้านพูลวิลล่าอีกสามหลังอ่ะเอออันนี้บ้านหลังที่อีกหนึ่งหลังนะครับแล้วก็มีหลังนี้เป็นหลังที่สองแล้วหลังที่สามจะอยู่ฝั่งด้านนู้นเป็นบ้านแบบเดียวกันหมดเลย อยู่ด้านโน้นนะครับสามารถขึ้นทางฝั่งด้านนี้ก็ได้หรือว่าเป็นถนนเดียวกันขึ้นฝั่งด้านนู้นก็ได้ครับ ผมมองว่าถ้าเกิดใครได้ที่ดินแปลงนี้ไปคือคุ้มมากเลยอย่างที่บอกนะครับที่ดินโซนคลองม่วงเนี่ยขี้เหร่ขี้เหร่เลยนะครับไร่ละสามล้านถึงห้าล้านนะครับแต่ที่แปลงเนี้ยสิบสามไร่เขาขายในราคาแค่ไร่ละตกประมาณ สองล้านสามปลายๆเท่านั้นเองนะครับแถมได้พูลวิลล่าสวยๆแบบนี้อีกสามหลังนะครับคุณคุณเอาพูลวิลล่ามา renovate ผมว่าหลักแสนนั่นแหละจริงๆอ่ะพูลวิลล่าแบบนี้เขาขายกันแบบหลังหนึ่งเจ็ดล้านแปดล้านเลยนะเออแค่ที่ดินก็คุ้มแล้วอันนี้แถมพูลวิลล่าอีกสามหลังแล้วเป็นที่ดินบนเขาแล้วด้วยปลูกต้นไม้สวยๆล้อมรอบแบบนี้แล้วด้วยเนี่ยราคาดีมากๆนะครับอยู่โซนคลองม่วงใครสนใจนะเจ้าของขายในราคาที่แบบสะเทือนตับมากเลยเขาขายในราคาแค่สามสิบเอ็ดล้านบาทเท่านั้น ถูกถูกมากถูกมากนะครับใครสนใจนะก็โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ